กินลูกม่วงดองเกลือของครัวอัสมากันจ้าทุกคน เปรี้ยวปากเลย แต่พอได้แกะลูกนี้ น้ำลายย้อย ทำปากปุ๊บปั๊บเธอ ได้นี่มาด้วย น้ำจิ้ม เขาเรียกอะไรอะ พริกเกลือ เธอแลหน้าฉันนะ ตอนฉันกิน นี่แต่กัดมันนี่ไม่ใช่ไร ฟันหน้าไม่ค่อยหรอยแล้ว อีโห่ปักเดียวแล้ว ก็เลยกัดฟันข้างๆ นะ แซ่บ บอกได้เท่านี้ เตือนเลยทุกคน เออ คิดงานอะไร คิดอะไรไม่ออกนี่ กินไอ้นี่เข้าไปถึง สดชื่นอย่างแรง ไม่แหลงอะไรแล้วนะ กินอย่างเดียว แลเลยค่ะ ใครอยากลูกม่วงดองเกลือนะคะ ไปหามากินนะ หรอยนะคะ เตือน นี่เปรี้ยวทำอะไรไม่ถูก หาอะไรจับนู่นจับนี่ <laughs> นึกออกไหม เวลาเปรี้ยวถึง โอ้ ฉันไม่รู้ทำพรือดี ฉันหาอะไรดีลดความเปรี้ยว ก็เลยหาไปเรื่อย หรอยมากเลยค่ะ มันเปรี้ยวติดเค็มเล็กน้อย ถึงได้ไอ้นี่เข้าไปกัน พริกเกลือ น้ำลายย้อยเด้อ